เพื่อนเคยได้ยินเรื่องเล่าของแตรที่จะทำให้เกิดสงครามทุกครั้งเมื่อมีคนเป่ามันไหมคะ แตรต้องคำสาปนี้ก็คือแตรสงครามของฟาโรห์ตุตานคาเมน เป็นแตรที่ทำขึ้นมาจากทองแดงอย่างปราณีต ถ้ามีสงครามหรือการสู้รบก็จะเป่าแตรนี้เพื่อส่งสัญญาณรบ แตรสงครามนี้มีเอกลักษณ์คือขนาดที่ยาวกว่า 6 ฟุต ซึ่งใหญ่กว่าแตรอื่นๆในสมัยอียิปต์โบราณ ถูกค้นพบในปีคศ 1922 ในหลุมฝังศพของฟาโรห์ตุตานคาเมนพร้อมกับสมบัติและวัตถุโบราณอื่นๆ ตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้ผู้คนเชื่อว่าแตรนี้ต้องคำสาปก็คือ ในปีคศ 1939 สถานีวิทยุ BBC ได้อัดเสียงแตรนี้และนำไปออกอากาศ จากนั้นไม่นานก็เกิดเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่2ต่อมาในปีคศ 1967 มีคนเอาแตรนี้ไปเป่าแล้วก็เกิดสงครามระหว่างอาหรับกับอิสราเอล และในปีคศ 1990 มีคนเอาแตรไปเป่าในงานวิจัย จากนั้นก็เกิดสงครามอ่าวเปอร์เซียขึ้น นักโบราณคดีเชื่อว่าแตรนี้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือในสงครามเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาอีกด้วย ซึ่งเห็นได้จากภาพวาดบนฝาผนังสุสานและวิหารต่างๆ การค้นพบแตรนี้ทำให้เราได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับการทหารและพิธีกรรมทางศาสนาในสมัยอียิปต์โบราณ แตรสงครามของฟาโรห์ตุตานคาเมน เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการค้นพบอารยธรรม และคำสาปอันน่าเหลือเชื่อของอียิปต์โบราณ ใครจะรู้ล่ะคะว่ามีอะไรที่ฝังอยู่ใต้ผืนทรายอันกว้างใหญ่นี้อีก ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวลึกลับจากตำนานอียิปต์โบราณ หรืออยากฟังเรื่องจากคำสาปฟาโรห์อีก ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ